มาแล้วครับ เริ่มต้นที่ 18 บาทครับผม
ที่เปลี่ยนเป็นหมูกรอบนี่เอาแค่หมูกรอบ
พิกัดบางบัวทองครับ ป้าสังวาล ป้าสังวาล ข้าวผัดกะเพราเมนูข้าวครบจบครับผมที่นี่เลยครับ มีหมูกรอบด้วยครับผม ก๋วยเตี๋ยวเรือ เริ่มต้นที่ 18 บาท กินครบ 5 ฟรี 1 ครับ เผ็ดน้อยเผ็ดมากสั่งได้เลยครับผม ชิมก่อนปรุง เรือลำใหญ่ๆโตๆครับ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาที่บางบัวทอง กินครบ 5 ฟรี 1 ครับผม ก๋วยเตี๋ยวเรือป้าสังวาล ในราคา 60 บาท บอกเลยครับว่าโคตรคุ้มค่าครับผม นี่ครับ